สวัสดีครับผม เดี๋ยวหาค่าเลขก่อนนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ เที่ยงกับสิบหกนาทีนะฮะ หาค่าเลขจ่ายเขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันเตราเลขเต้ไงเนี่ยหนูอ่ะฟังเพลงสากลไปด้วยนะฮะเบา
I will always remember
ๆเออสนอมนะไงเนี่ย
the day you kissed my lips, light as a feather.
<laughs> โอ้มีเพลงด้วย เยอะเด็กเรื่องเต้
It went just like this, no, it's never been better.
หาค่าเลขก่อนนะครับวันนี้
Of two thousand two. We were only eleven, but acting like grown-ups, like we are in the present.
สวัสดีคนดูทั้งสิบสามท่านด้วยนะฮะทักทายนะครับผมบรรยากาศช่วงเที่ยงนะฮะหาค่าเลขก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ <laughs> นะครับผมอ่ะ ใครยังที่ไม่มีโต๊ะนะครับผมมาสนับสนุนหน่อยนะครับผมติดค่าหวยเขาเมื่อวานนะยังไม่ได้จ่ายเขาเลย <laughs> นะ อ่ะราคาพิเศษแล้วนะครับผมตอนนี้ได้ราคาขนส่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เลยก่อนส่งเอางานมาให้ชมมาให้ดูเหมือนเดิมนะครับสวัสดีคนดูทั้งยี่สิบห้าท่านด้วยนะฮะเข้ามาแล้ว กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยเด้อนะครับไม่ต้องกดแชร์หรอกนะครับผมอายเขานะฮะพูดไทยตกเขมรว่าอย่างนั้น <laughs> นะครับผม สวัสดีคนดูนะครับผมยี่สิบสี่ท่านด้วยละกันนะฮะเอางานมาให้ชมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก่อนที่จะจัดส่งนะครับผมเป็นคิวงานของลูกค้าวันนี้ได้ทั้งหมดห้าตัวตัวใหญ่สามตัวเล็กอีกสองนะครับยังเหลืออยู่ฝั่งนี้ที่กำลังขึ้นงานอยู่นะครับ มาดูราคาใหม่แล้วกันนะก็ไม่ได้ลดเยอะหรอกนะครับผมก็ดั้มราคาลงประมาณตัวละหกสิบบาทนะครับผมหลังจากขนส่งนะครับผมปรับราคาลงให้ไม่รู้ว่าปรับลงกี่วันนะ นะไม่ใช่ปรับลงแล้วพอขาดทุนนี้ขึ้นคืนนะไม่เอานะแบบนั้น <laughs> นะ อ่ะหาค่าหวยก่อนพี่น้องนะครับผมเจือบเลกีเออนะสวัสดีเขมรโสเสรยืงพองเนอนารากุลเขมรในจังหวัดนากกรีดเด็กเมื่อ นะครับผม หาค่าหวยจ่ายค่าหวยเข้าก่อนนะครับผมอันนี้เป็นงานที่จะจัดส่งให้ลูกค้าเอามาให้ชมเหมือนเดิมนะเมื่อวันก่อนมีลูกค้าเจ้าหนึ่งนะครับผม ถามเกือบจะทุกคอมเมนต์เลยมีปลายทางไหมโอ้ชื่อกระบาลโมกเลย <laughs> นะบอกว่าไม่มีปลายทางครับมีแต่เก็บต้นทาง นะชัดเจนลพบุรีนะครับผมสวัสดีอาจารย์ด้วยนะฮะ กินข้าวกันแล้วบ่พี่น้องเอ้ยบานโอยโฮบายสระแค่นอหนูอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงนิดหนึ่งครับผม ปูดปรังไงเนี่ย <laughs> วันนี้เราฝรั่งนะครับนู่ตัวโอยขนอยุยเมียอะไรเจกเอ้ย
Drinking from plastic cups, singing love is forever.
โอ้ บรรยากาศดีครับผมต้องดูเพลงสากลก่อน
Well, I guess that was true.
Dancing on the hood in the middle of the
พอแล้วครับผม <laughs> ให้ดูแค่นั้นแหละเออนะฮะ <laughs> นะครับผมฟังไปก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะมีแต่สากลว่าอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับวันนี้ห้าท่านนะครับผมโอนทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเข้ามานะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้โอนมาแล้วสองตัวนะครับผมแต่ยังไม่พอค่าเลขเขาเลยพี่น้องเอ้ยนะครับผม <laughs> ซื้อเก้าหกออกเก้าเจ็ดเลขอาราบาลโอ้เฮ้ยถ้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทรวมจัดส่งครับผมราคาใหม่ นะครับผมชื่นชอบก็ ยกมือดักกวักมือเรียกเด้อพี่น้องเด้อสกิดคนข้างๆให้ด้วยละกันนะครับจากราคาเดิม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะฮะตอนนี้ขนส่งผีเข้าผีออกนะครับผมปรับราคาลดลงให้ก็เออฮะนะครับขอบคุณขนส่งด้วยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัดนะครับถ้าบอกว่าแพงเชิญเอาเลื่อยไปตัดต้นมะยมมาทำกันเอาเองเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะงามเต้ๆนะอู้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องนะฮะ <laughs> นะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งพร้อมนะครับผมไม่มีเก็บปลายทางมีแต่เก็บต้นทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับใครเก็บปลายทางรอชาติหน้าแล้วกันนะฮะ <laughs> นะไม่ได้ยิงนะครับผมมาเราไม่มีต้นทุนที่จะรอปลายทางขนาดนั้นถ้ารอปลายทางนี่อดตายครับผมนะครับผมสวัสดีครับเสียเออนะฮะเรียกเสียด้วยนะฮะเสียจนไม่มีเงินจะจ่ายค่าหนี้ค่าหวยเขาแล้วครับผมอาจารย์นะฮะ <laughs> นะครับผมสงสัยจะต้องไปขายตามตลาดนัดเหมือนอาจารย์แล้วมั้งนี่โอ้นะทำไมมันเงียบแท้นอ นะครับ ปลดล็อกแล้วเด้อบุรีรัมย์นะเออนะครับจ้างได้เด้อเครื่องเสียง <laughs> นะฮะตัวนี้รวมจัดส่งแปดร้อยบาทนะครับผมจากราคาเดิมแปดร้อยห้าสิบนะครับผมวันนี้ประหยัดลงอีกห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะพอได้ค่าขนมจีนหนึ่งจานว่าอย่างนั้นนะครับส่วนแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะเขมรบ้านผมที่ทำบะใหญ่เจริญเต้เออนะฮะยัวกระชับยัวชับโอนโมเนอร์เออเบอร์มันโอนกินหนึ่งจูนอ้อยเถอะโอ้ยนอนะแน่พี่สายลิดนี้นะฮะ เจียงเกมนี้ถ้าแต่สายลิดเลยชบเฮ้ยนะอายุสามสิบกี่ชบลิดเนาะเฮ้ยเอออ้อยคนกระเมงรุ่นกรอยลิด <laughs> สวัสดีน้องชายรูปหล่อด้วยนะครับผม เอ เอส ตู้เทอร์โบสองสายมิวสิกซาวนะครับผมหนุ่มหล่อจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนายช่างที่ไม่ชอบอาบน้ำ <laughs> เออหูตึกใครเออนะลักชมอยเลยเนาะเจียงนี่เธอตะกาเลย <laughs> นะครับ อ่ะไม่ต้องเอาเยอะหรอกกำไรเออเอาแค่พอได้ค่ามาม่าค่าปลากระป๋องค่าจ่ายค่าหวยแต่ละเดือนก็พอนะครับผม นะฮะเริ่มต้นของเดือนกุมภาพันธ์นะอีกไม่กี่วันก็วันเลนไทน์แล้วแหละนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวัดใจกับลูกค้าไปเลยช่วงนี้นะครับผมหลายท่านบอกว่าทำไมลดเยอะจังเลยขายไม่ออกแล้วโบไม่ใช่นะขายก็ยังพอได้อยู่แต่พอขนส่งเขาลดให้เราก็ลดให้เขาด้วยนั่นแหละเนาะเออนะฮะไม่ใช่เราจะไปอุบอิบของเขาหกสิบบาท นะฮะเดี๋ยวรังเกสี่บาท <laughs> นะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ครับผมรวมจัดส่งทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทุกตำบลนะฮะท่านจะอยู่ประเทศไหนก็ขอให้อยู่ในประเทศไทยก็พอนะฮะประเทศอื่นไม่ไปส่งนะครับผม <laughs> นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับผมกระดานตราภูเขาเหมือนเดิมนะฮะส่วนตัวนี้ตัวเล็กครับผมนะครับตัวเล็กนะหกสิบคูณหกสิบสูงแปดสิบเหมาะสำหรับโคโยตี้ขึ้นเต้นหนึ่งท่านนะครับผมขออย่างเดียวอย่าเต้นท่ายากก็พอเดี๋ยวตีลังกาตกลงมานะฮะ แปดร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับราคาเดิมนะฮะตัวนี้ลดราคาเหลือแปดร้อยบาท เออนะติงชับติงเด้อแต่เบิ่มติงลูออยแต่เนอเออกระบูนในแต่เนี่ยเคยจะยังเจ <laughs> นะแปดร้อยบาทครับผมตัวนี้นะราคาใหม่นะครับผมงานดิบไปแบบนี้เลยนะฮะพี่น้องจะไปวางหม้อหุงข้าวพัดลมนะครับผมหรือว่าจะเป็นเครื่องบินกระบะกันแล้วแต่เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทราคาใหม่ขนส่งปรับราคาลงแล้วนะร้านนังติงกระชับติงเนอเออฮะนังพอบานสตางค์จ่ายคาเลกี่คลาเออนะ <laughs> เจ็บคาเลกี่หลักระวุ่นเลยนะครับช่วงนี้ติดค่าเลขเขาจนรุ่มปันพลุแล้วตอนนี้นะตอนนี้ต้องขยันนิดนึงแล้วขี้เกียจไม่ได้แล้วนะครับ มามามาดูกันครับผมนะโจรหมกคะแนนซันเออนะครับพามาดูแต่งานเดิมๆนี่แหละไม่มีอะไรใหม่หรอกนะครับผมอู้นะฮะ นักร้องทำไมขาวแท้ไหนดูหน่อยสิ <laughs> นะดูของนอกบ้างสิดูแต่ของเขมรขมาวงิด
Where we sang songs with all our childhood friends.
เอ๊ะ
And it went like this, say, oops, I got na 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 problems singing bye.
เออสนอมเตอร์เยอะนะฮะเจอขาวๆแบบนี้บ้างเออคืออยู่นะฮะ <laughs> นะครับดูแต่ของเขมรมีแต่ของขมเมาขมเมานะครับผม <laughs> นะสวัสดีครับผมสวัสดีคนดูทั้งสิบห้าท่านด้วยนะฮะทักทายบรรยากาศช่วงรับประทานอาหาร นะครับผมวันนี้ก็เอามาให้ดูเฉพาะขาตั้งหม้อดึงไฟราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์นะหม้อดึงไฟบ่อาจารย์ นะครับหม้อดึงไฟนี่น่าจะประมาณห้าร้อยรวมส่งครับผมนะฮะสามสิบสี่สิบคูณสี่สิบสูงสามสิบหรือเปล่านะฮะผมลืมแล้วแหละนะครับผมนานเกินตัวนั้นไม่ได้ทำนานแล้วแหละนะครับ ปรำรวยบาทอาจารย์รวมจูหน่อยเลยบาทนะฮะห้าร้อยห้าร้อยพร้อมส่งให้เลยครับผมนะครับตัวหม้อดึงไฟเนาะ นะเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการใช้ไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตนี่แดงจูนสเดยโมออยเต <laughs> นะครับ อันนี้เป็นงานที่จะส่งวันนี้เด้อเออนะคนที่ไม่กล้าโอนเข้ามาดูเยอะกับคนอื่นหน่อยนะครับผมอะไรก็จะขอแต่ปลายทางอย่างเดียวเลยนะไม่ถามต้นทางเลยว่าจะมีต้นทุนผลิตโรหรือเปล่านะครับกว่าจะได้เงิน สามสี่ วันนี่เจ้าของธุรกิจอดตายพอดีนะครับผมยิ่งโดยเฉพาะลูกค้าลีลาหน่อยไม่รับโทรศัพท์ตีของกลับมาคืนชิบหายบอกได้คำเดียวว่าชิบหาย <laughs> เมียนโอยซอลเต้นะ อ่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทงานดิบยาวเม็ดยี่สิบ หกสิบ สูง แปดสิบ นะครับผมงานอลูมิเนียมละลือประพลือประพลาบแบบนี้เลยชื่นชอบก็สั่งกันเข้ามานะไม่ชื่นชอบก็สถานีต่อไปได้เลยนะครับผมนะพรุ่งนี้ได้แล้วสองตัวนะครับรอดตายแล้วนะวันนี้ได้ห้าตัวนะครับพอแต่ได้ไปใช้หนี้ค่าเลขก่อนละกันนะครับงานก็แบบนี้แหละพี่น้องคงจะไม่มีอะไรสวยงามกว่ากว่าเดิมหรอกนะครับสำหรับหลายท่านที่เข้ามาดมไลฟ์สดตลอดนะฮะแต่ถ้าท่านใดที่ดูแล้วนะครับไม่ถูกใจก็ลองหาเจ้าอื่นที่เขา ทำสวยกับผมดีกับผมแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะตอนนี้ก็ดูฝรั่งไปก่อนแล้วกันนะครับเอออย่าโอยนี่ซ่อเลยฮะนะหมื่นแตกเด้ซ่อสกูเลย เออซอยยังสเตนเลส นะ โอ้นะจะนับ <laughs> เออนะจังไรมันเต้นให้ <laughs> นะครับผมอ่ะนะครับผมฟังเพลงไปด้วยดูไปด้วยนะช่วงนี้เราฟังแต่สากลนะอินเตอร์หน่อยว่าอย่างนั้นนะครับผมสดับเด้งเรื่องเต้ <laughs> อ่ะนี่ไฮเวียเออนี่แหละงานอลูมิเนียมนะครับผมละลือประพลือประพลาบเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับผมนะฮะราคารวมส่งทุกพื้นที่เลยนะค่าขนส่งลดลงเราก็ลดให้นะเราไม่อุบอิบเงินของท่านหรอกนะแค่ห้าสิบบาทนะให้พี่น้องได้ไปซื้อแตงซื้อถั่วผักยาวไปฝากแม่บ้านดีกว่านะครับ สองร้อยเราไม่เอานะครับผมเราจะเอา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ <laughs> อันนี้ของใครบ้างนะครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้เด้อขอบคุณอย่างสูงด้วยละกันนะครับที่ยังรักและคิดถึงงานอลูมิเนียมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมโอ้ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วเดี๋ยวจะไปปูพรมให้ลูกค้าแล้วแหละนะครับผมนะก็เลยเอามาให้ชมเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับหลายท่านที่นะยังมีมาทุกวันเลยนะเก็บปลายทางหน่อยนะทั้งที่ดูกันทุกวันนะผมติดตามมานานแล้วครับดูไลฟ์สดตลอดครับผมแต่ขอเก็บปลายทางได้ไหม <laughs> นะโอ้ นะครับผมแบบนี้ไม่ต้องมาติดตามกันหรอกนะครับผมนะฮะเกลียดกันไปเลยดีกว่า <laughs> นะดูตลอดแต่ว่าพอ อาจจะตอนโอนเงินนี่ขอเก็บปลายทางนะแปลว่าเราไม่รักกันจริงแล้วแบบนี้นะครับผม นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทราคาใหม่ครับผมนะครับราคานี้น่ารักแน่นอนนะครับผมไม่รู้จะถูกไปไหนแล้วแหละนะฮะค่าขนส่งลดลงหกสิบบาทเราก็จัดให้พี่น้องหกสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งทุกอำเภอเด้อนะฮะจูนออยกรุ๊ปอำเภอหนูเฮ้ยเออนะฮะอยู่จังหวัดไหนก็ส่งให้คือเก่านะครับผมขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะก็ขอให้มีเงินไปใช้หนี้ค่าหวยเขาด้วยแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอ่ะไม่กวนเวลากินข้าวดีกว่านะครับผมขออนุญาตไปปูพรมส่งงานก่อนนะฮะโชคดีมีตั้งชัยเด้อบาทเออเมียนประเมียนประเด้อนะครับผมสนใจตัวไหนก็สั่งกันเข้ามาแล้วกันวันนี้ไปก่อนแล้วกันจุกรูสวัสดีครับผม